สุภมัสดุพระพุทธศาสนยุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ล่วงแล้วได้ 2,568 พรรษา ปัจจุบันสมัย พฤษภาคมมาศ สุรทินที่ 19 จันทรวาร พุทธศาสนยุกาลนับ จำเนินแต่ 2,568 พรรษา ของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า การนับถือเช่นนี้ ย่อมเป็นที่กำหนดด้วยประการฉนี้ อันหนึ่ง วันนี้ เป็นวันวิสาขอัฏฐมีบูชา คือเป็นวันบูชาในวัน8 ค่ำ แต่วันเพ็ญวิสาขะ ซึ่งเป็นวันที่กำหนด ว่าเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จึงได้พากันมากระทำการบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ วันวิสาขอัฏฐมีนี้ เป็นวันที่เป็นที่ตั้งแห่งความสังเวช วันหนึ่ง เพราะแสดงถึงว่า แม้นพระวรากายแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็ต้องแตกสลายไปตามสังขาร ฉะนั้น จึงควรเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวช ซึ่งทุกคนสมควรพิจารณา น้อมเข้ามาว่า แม้นพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีพระวรากายเป็นสังขารต้องแตกสลาย จึงไม่จำเป็นจะต้องกล่าวถึงสัตว์บุคคลทั้งหลาย ทุกสัตว์บุคคลในโลกซึ่งจะต้องมีร่างกายแตกสลายเช่นเดียวกัน แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ทรงประกอบด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงบรรลุ อมตะธรรมคือธรรมะที่ไม่ตาย กล่าวได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้น เป็นผู้พ้นจากร่างกายซึ่งต้องแตกสลาย เพราะฉะนั้น จึงทรงพ้นทุกข์พ้นชาติทุกข์พ้นชราพ้นมรณะทุกข์ และพ้นทุกข์ประการอื่นๆด้วยประการทั้งปวง พระทรงละเหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหา ความดิ้นรนทะเยอทะยานอยากพร้อมทั้งอวิชชาอุปทาน กรรมและบรรดากิเลสทั้งปวง เมื่อเป็นที่ดังนี้ จึงไม่ถือชาติกำเนิดเสวยทุกข์ขึ้นมาอีกในโลก ในระหว่างที่พระชนชีพอันอาศัยขันธ์อันเป็นวิบากสุดท้าย ยังเหลืออยู่ ก็ได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนา ตั้งพระพุทธศาสนาและพุทธบริษัทขึ้นในโลก ฉะนั้น แม้นพระองค์จะเสด็จดับขันธ์ล่วงไปแล้ว พระพุทธศาสนาพร้อมทั้งพุทธบริษัทก็ยังดำรงอยู่ สืบมาถึงเราทั้งหลาย ได้เล่าเรียน ปฏิบัติ ได้เข้าเป็นพุทธบริษัทมาจนทุกวันนี้ ฉะนั้น พระองค์จึงชื่อว่า ได้ทรงประกอบความเกื้อกูลอันเป็นคุณประโยชน์แก่โลกไว้เป็นอย่างยิ่ง ไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งในโลกจะสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้เหมือนอย่างพระองค์ได้ เพราะพระพุทธศาสนา คือคำสั่งสอนนั้น ประกอบด้วยสารัตถะซึ่งเป็นประโยชน์เกื้อกูล ชี้ให้ทุกๆคนได้รู้ถึงทุกข์ ถึงเหตุเกิดทุกข์ ถึงความดับทุกข์ ถึงทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้น ได้ตามความเป็นจริงและได้ชี้แจงแสดง อธิบายโดยในต่างๆอีกเป็นมาก แต่ก็สรุปรวมลงในอริยสัจทั้งสี่นั้น เพราะฉะนั้น บุคคลผู้ตั้งใจฟังธรรม ได้ความรู้ธรรมะอันเกิดจากการฟัง เป็นปริยัติ ปัญญาก็ดี เป็นปฏิบัติปัญญาก็ดี เป็นปฏิเวทปัญญาก็ดี ย่อมมีความรู้เข้าถึงพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยในว่า สัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะอันพระผู้มีพระภาคกล่าวดีแล้ว สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่แห่งสาวกคือผู้ฟังซึ่งเป็นศิษย์ของพระผู้มีพระภาคนั้น เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วดังนี้ ความเข้าถึงพระรัตนตรัยดังนี้ ย่อมมีแก่ผู้นับถือพระพุทธศาสนาทั้งหลาย ซึ่งจะมากน้อยตามชั้นภูมิ แม้นว่าบทที่ระลึกถึงหรือบทที่เข้าถึง จะเป็นอย่างเดียวกันว่าสัมมาสัมพุทโธภควา อันหมายถึงพระพุทธเจ้า สวาขาโตภควตาธัมโม อันหมายถึงพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อันหมายถึงพระสงฆ์ก็ตาม แต่ว่าอันความตื้นลึกแห่งการเข้าถึงย่อมแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ในพระสูตรแห่งท่านจึงแสดงอุปมาไว้ว่า เหมือนอย่างคนผู้เดินเข้าไปสู่ป่าลึก เมื่อเดินเข้าไปทีแรกย่อมพบรอยเท้า ช้างพังเป็นธรรมดา ก็นึกว่ารอยเท้าช้างพังนี้เป็นรอยเท้าที่ใหญ่กว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกเท่าที่ได้เห็นมา แต่เมื่อเข้าไปในป่าลึก ได้พบกับรอยเท้าช้าง ชื่อว่า วามนิกาซึ่งใหญ่กว่า ที่เข้าใจว่าเป็นรอยเท้าที่ยิ่งใหญ่กว่าก็เพราะว่า เมื่อเดินลึกเข้าไปอีกก็พบรอยเท้าของช้าง ชื่อว่า อุจาการาลิกาซึ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ก็นึกว่าได้พบรอยเท้าที่ใหญ่มาก แต่เมื่อเดินเข้าไปลึกอีก ก็พบรอยเท้าของช้างที่ใหญ่กว่า อันชื่อว่า อุจากาเนรุกาซึ่งเข้าใจว่าเป็นรอยเท้าช้างที่ใหญ่มาก และรอยเท้า ข้างหลังนี้ เป็นรอยเท้าช้างที่ใหญ่ที่สุดกว่ารอยเท้าช้างทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ก็เป็นอันว่าได้เข้ามาพบรอยเท้าช้างชนิดที่ใหญ่ที่สุดในป่าลึกที่สุดดังนี้ ฉันใดในการเข้าถึงรัตนะทั้งสามคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็ฉันนั้น ย่อมมีความตื้น และมีความลึกยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ ท่านจึงได้แสดงถึงความตื้นความลึกโดยลำดับนั้น ด้วยธรรมะโดยลำดับดังต่อไปนี้ เมื่อผู้นับถือพระพุทธศาสนาได้เข้าถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติในศีล จะเป็นศีลชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม ก็ชื่อว่า ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยโดยศีลอันเป็นขั้นแรก อันหนึ่ง เมื่อได้ปฏิบัติในอินทรียสังวรคือความสำรวมอินทรีย์อันได้แก่ ตาหูจมูกลิ้นกาย และมโนคือใจ หมายความว่าสติที่คอยรอบคอบ ระมัดระวัง จิตใจอยู่เสมอ ในเวลาที่ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้ถูกต้องสิ่งที่กายถูก ต้องทั้งหลาย และมนะคือใจ ได้คิดถึงเรื่องราวทั้งหลาย เพื่อไม่ให้ความยินดีความยินร้าย ไหลเข้ามาสู่จิต โดยอาศัยรูปที่ตาเห็น เสียงที่หูได้ยินเป็นต้น เพราะ ความที่มีสติ รอบคอบดังอยู่นี้เรียกว่าอินทรียสังวร ความสำรวมอินทรีย์เมื่อเห็น ปฏิบัติทำอินทรียสังวรให้บังเกิดขึ้น ก็ได้ชื่อว่าได้ถึงพระรัตนตรัยสูงขึ้นมาหรือลึกอีกขั้นหนึ่งอันหนึ่ง เมื่อปฏิบัติอบรมสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ ในอริยบทน้อยใหญ่ ทั้งหลาย กล่าวคือสติสัมปชัญญะในการเดิน ในการยืน การนั่งและการนอน มีสติสัมปชัญญะในการก้าวไปข้างหน้าในการที่คอยถอยหลัง ในการแลในการเหลียว ในการเหยียดกายออกไปและคูกายเข้ามา ในการนุ่งห่มบริโภค การถ่าย รวมถึงการยืนเดินนั่งนอน หัดทำสติสัมปชัญญะ ในอริยบทน้อยใหญ่ทั้งหลายดังนี้ ได้ชื่อว่าการเข้าถึงพระรัตนตรัยลึกสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง อันหนึ่งนั้น เมื่อปฏิบัติชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ของสังวรทั้งหลาย คือชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์จากกามฉันท์ ความพอใจรักใคร่ในกามคือรูปกลิ่นเสียง รส โผฏฐัพพะ ที่น่ารักใคร่ ปรารถนาพอใจทั้งหลายชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์จากพยาบาท คือโกรธเคืองขัดข้อง มุ่งร้ายชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ จากถีนมิทธะความง่วง เคลิบเคลิ้มชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ จากความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์จากความเคลือบแคลงสงสัยทั้งหลาย จนจิตใจมีความสงบจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อเป็นดังนี้ได้ชื่อว่าได้เข้าถึงพระรัตนตรัยสูงและลุกและสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อันหนึ่ง เมื่อทำจิตให้เป็นสมาธิ ตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียวจนบรรลุถึงฌานคือความเพ่ง อันหมายถึงอัปปมาสติ สมาธิที่แนบแน่น ดังตั้งแต่ฌานที่หนึ่งมีวิตกคือความตรึก มีวิจาระ คือความตรอง ในที่นี้วิตกก็หมายถึง การที่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์วิจารคือหมายถึง ความที่รักษาจิตให้ตั้งอยู่ในอารมณ์นั้น ไม่ให้พลาดตกและปิติและสุขใจความสบายกายสบายใจเอกคตา ความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียวที่เรียกว่าปฐมฌาน ฌานที่หนึ่งเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสติแน่วแน่ยิ่งขึ้น วิตกวิจารก็จะเป็นไปสงบไป คงมีความปิติสุขและเอตคตา ซึ่งชื่อว่าได้บรรลุถึงฌานที่สอง เมื่อจิตเป็นสมาธิแน่วแน่ยิ่งขึ้น ปิติก็สงบ ละไปคงอยู่แต่สุขและเอ กัคตาได้ชื่อว่าบรรลุถึงฌานที่สาม เมื่อจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแน่วแน่ยิ่งขึ้น แม้นสุขพร้อมทั้งทุกข์ทั้งปวงก็สงบลงไปได้ คงอยู่แต่เอตคตาและอุเบกขาคือความจิตที่เข้าเพ่งอยู่นั้น ชื่อว่าบำรุงถึงฌานที่สี่ เมื่อดังนี้ การชื่อว่า ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยสูงหรือลึกขึ้นหนึ่งนั้น อันหนึ่ง เมื่อน้อมจิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่มุ่งมั่น การระลึกถึงชาติหลังหนได้ ได้ชื่อว่าการเข้าถึงพระรัตนตรัยสูงหรือลึกขึ้นอีกขั้นหนึ่ง อันหนึ่งเมื่อรู้ในการที่รู้จุติเรื่องการกำเนิด การเข้าถึง สัตว์ทั้งหลายว่าเป็นไปตามกรรม ทั้งชั่วดีเป็นเหตุให้เข้าถึงความชั่ว มีกรรมดีๆให้เป็นชาติที่ดี มีสุขที่ดีก็เมื่อเข้าถึงนั้นพระรัตนตรัยสูงและลุกขึ้นและลึกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง การปฏิบัติมาโดยตลอดคือศีลสมศีลอินทรียสังวรสติสัมปชัญญะ จิตตปริโสธนะคือการชำระจิตของตนให้ผ่องใส และฌานคืออัปปมาณสมาธิที่ฌานเข้าไปแล้วลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สองสามสี่ความระลึกถึงการลุกระลึกถึง การนึกถึงชาติหนหลังได้นั้น ความรู้ความขับเคลื่อนในชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นไปตามกรรม7ข้อ ยังชื่อว่าบรรลุ ถึงความสำเร็จในที่สุดแต่ก็ชื่อว่าได้ปฏิบัติเข้าถึงพระรัตนตรัยสูงและลึกไปเป็นลำดับ อันหนึ่งเมื่อมีความรู้ตามสัตว์เป็นจริงในสัจจะ ว่านี้ทุกข์นี่หรือสุข นี่ดับทุกข์นั่นปฏิบัติดับทุกข์นั่นเข้าถึงพระรัตนตรัยสูงหรือว่าลึกลงไป ในขั้นนี้แม้จะไม่บรรลุถึงความสำเร็จก็ตาม แต่ชื่อว่าบรรลุความสำเร็จในรัตนะทั้งสาม คือ ในความเป็นพระพุทธเจ้าในพระธรรมสงฆ์ และมองเห็นพระรัตนตรัยแจ่มชัดว่า สัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ตรัสรู้เองชอบ สวาขาโตภควตาธัมโมธรรมะอันพระ ผู้มีพระภาคกล่าวดีแล้ว สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่แห่ง สาวกคือผู้ ฟังซึ่งเป็น ศิษย์ของผู้มีพระภาคปฏิบัติดีแล้วดังนี้ คือมองเห็นชัดแจ่มแจ้งด้วยอริยสัจว่าพระผู้มีพระภาคเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะเป็นสาวก ขาตธรรมอย่างไร พระสงฆ์เป็นสุปฏิปันโนได้อย่างไรดังนี้ แต่เมื่อได้ปฏิบัติต่อขึ้นไปอีกจนบรรลุถึงวิมุตติคือความหลุดพ้นของอาสวะทั้งสามคือ จากกามสวะ อาสวะคือความ ก็คือกามความรักใคร่ ภวาสวะ อาสวะคือภพความเป็น และวิชาสวะ อาสวะคือวิชาความไม่รู้ในสัจจะ เมื่อบรรลุถึงวิมุตติคือความหลุดพ้นทั้งอาสวะทั้งสามสิ้นเชิง ก็ชื่อว่าบรรลุตถาคต คือทางดำเนินของพระตถาคตเจ้า เรียกว่าถึงสุดทางสุดทางแห่งการดำเนินของสคต ของพระองค์เพราะสุดทางการดำเนินของพระองค์นั้นคือวิมุตติ การหลุดพ้นของอาสวะทั้งสามนั้นเมื่อยังนี้ได้ชื่อว่า นิ ทังคตะ คือเป็นผู้บรรลุถึงความสำเร็จในที่สุด เป็นความสำเร็จเด็ดขาดสำเร็จสิ้นเชิงด้วยประการฉนี้ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงพระรัตนตรัยนั้นจึงมีความตื้นและความลึกไปโดยลำดับแห่งธรรมะ การพึงความเข้าใจในการเข้าถึงจะต้องเข้าถึงด้วยการปฏิบัติ ดังนั้นศีล ขึ้นตั้งแต่การมีศีลขึ้นไป ถ้าไม่แน่ใจตั้งต้นแห่งศีลขึ้นไปแล้วก็หาได้ชื่อว่าไม่เข้าถึงพระรัตนตรัยแม้นจะแสดงถึงสรณะทั้งสามว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิตติยัมปิ แต่หาว่าได้ปฏิบัติในศีลเป็นต้นหรือไม่ เพราะเมื่อดังนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยต่อเมื่อปฏิบัติตั้งต้นแต่ศีล ขึ้นไปก็ขึ้นชื่อว่า เริ่มเข้าไปตั้งแต่พระรัตนตรัยที่ได้เปล่งกล่าววาจาเพราะฉะนั้น เมื่อท่านได้กล่าวเปล่งวาจาในพระรัตนตรัยแล้ว จึงได้มีการสมาทานศีลต่อไปสรณะและศีลจึงคู่กันอยู่เสมอในพิธีทั้งปวงซึ่งได้ปฏิบัติกันอยู่เป็นอันทำให้ได้เริ่มขึ้นมา ถึงพระรัตนตรัยที่เปล่งวาจานั้น ฉะนั้น บุคคลผู้มุ่งที่เข้าถึงพระรัตนตรัย จึงสมควรที่จะปฏิบัติในธรรมะ ตั้งแต่ต้น แต่ศีลขึ้นไป กล่าวคือ ตั้งใจปฏิบัติในศีล ในอินทรียสังวรในสติสัมปชัญญะ ชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์มันทำสมาธิแม้นว่าจะยังไม่สามารถบรรลุถึงอัปปนาสมาธิถึงฌานได้ แต่เมื่อหัดทำสมาธิอยู่บ่อยๆย่อมจะได้ความสงบแห่งใจเกิดขึ้น และหากว่าสามารถปฏิบัติ ลุ ร่วงไปถึงอัปปนาสมาธิได้ น้อมจิตเป็นสมาธินั้นเพื่อเพิ่มความรู้ หากรู้ชาติภพได้รู้ในจุติคือความเคลื่อนอุบัติคือความเข้าถึงชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลาย ก็เป็นไปตามกรรมก็ดีได้ชื่อว่ามีฌานคือความรู้พิเศษแม้นว่าจะไม่ได้หมายถึงได้เพียงแต่การมีสติแต่ไม่ได้หมายถึงอัปปมาสมาธิแต่เป็นสมาธิที่ได้บทบาทของชาติใต้ของปัญญาได้ คือเป็นความสงบจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อเป็นดังนี้ก็น้อมจิตที่สมาธินี้ ไปพิจารณา นามรูปหรือขันธ์ห้าหรืออายตนะอันเป็นวิปัสสนาภูมิ ภูมิแห่งวิปัสสนากำหนดพิจารณาให้ได้ปัญญา ในไตรลักษณ์คืออนิจจลักษณะ ลักษณะที่ไม่เที่ยงทุกขลักษณะ ลักษณะที่ไม่ทุกข์ อนัตตลักษณะ ลักษณะที่เป็นอนัตตา มิใช่อัตตาตัวตนเมื่อเป็นดังนี้ ก็จะได้ฌานคือความหยั่งรู้ ความเป็นจริง ในทุกข์ ในเหตุเกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นำให้บรรลุถึงวิมุตติคือความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายได้ แม้นว่าจะได้ฌานคือความหยั่งรู้ในสัจจะทั้งสี่นี้ ยังไม่ลึกซึ้งแต่พอมองเห็นทุกข์เป็นต้นไม้ได้ถนัดขึ้น ก็จะใช้ความสบายใจ ทำให้จิตใจอันปล่อยวางได้ดีขึ้น นับว่าเป็นวิมุตติคือความหลุดพ้นตามชั้นภูมิของตน แม้นเช่นนี้ได้ชื่อว่าเข้าถึงพระรัตนตรัย อันเป็นขั้นที่ทำให้พ้นความทุกข์ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ผู้ต้องการที่จะเข้ามา ในพระรัตนตรัยคือ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสงฆ์เจ้า ก็เพื่อปฏิบัติตามธรรมะ ตั้งแต่ต้นศีลขึ้นไป และเมื่อเป็นดังนี้ ก็จะเข้าถึงพระรัตนตรัย ได้ตามชั้นภูมิ ตามชั้นของการปฏิบัติ ด้วยประการฉนี้